สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เป็นห่วงความปลอดภัยในช่วงของการปิดภาคเรียนค่ะได้มีการทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้เฝ้าระวังภัยและเตรียมการป้องกันเหตุต่างๆ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวว่าในช่วงของการปิดภาคเรียนของสถานศึกษาทั่วประเทศนี้กระทรวงศึกษาธิการโดยการนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีความห่วงใยในเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาและทรัพย์สินของทางราชการ จึงได้เน้นย้ำให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.กำชับหน่วยงานในสังกัดให้มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์และเฝ้าระวังความปลอดภัยของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาและทรัพย์สินของทางราชการสพฐ.จึงได้ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษให้เฝ้าระวังภัยและเตรียมการป้องกันเหตุต่างๆทั้งเหตุวาตภัยอัคคีภัยรวมไปถึงความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่อาทิ ระบบไฟฟ้าสายไฟอุปกรณ์ระบบตัดไฟการตัดแต่งต้นไม้บริเวณอาคารและดูแลสิ่งก่อสร้างใกล้อาคารให้ปลอดภัยอยู่เสมอเพื่อดูแลความปลอดภัยในช่วงของการปิดภาคเรียนและเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนใหม่ปีการศึกษา 2567 ในเดือนพฤษภาคมนี้ สถานศึกษาต้องมีการสำรวจความมั่นคงแข็งแรงของอาคารและสิ่งปลูกสร้างอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะอาคารและสิ่งปลูกสร้างที่มีอายุเกิน 25 ปีหากพบปัญหาความเสี่ยงให้รายงานหน่วยงานต้นสังกัดทราบเพื่อส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าทำการตรวจสอบอย่างละเอียดและขอรื้อถอนจำหน่ายพัสดุตามระเบียบของทางราชการ รวมไปถึงต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านกำลังคนเครื่องมือด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเครือข่ายการติดต่อสื่อสาร พร้อมสนับสนุนแผนเผชิญเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงมีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนมีการฝึกซ้อมแผนปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ และประชาสัมพันธ์ให้ความรู้หลักปฏิบัติตนในการป้องกันอันตรายจากวาตภัยผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบในพื้นที่อย่างจริงจังและต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้ส่งหนังสือเรื่องมาตรการป้องกันภัยที่เกิดจากวาตภัยเพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตและสถานศึกษาในสังกัดเฝ้าระวังความปลอดภัยและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันภัยที่เกิดจากวาตภัยดังนี้ 1. ติดตามการแจ้งเตือนการสื่อสารความเสี่ยงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมอุตุนิยมวิทยากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมอนามัยสำนักงานการไฟฟ้าสื่อมวลชนในหลายช่องทางเครือข่ายทั้งในพื้นที่ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคให้รู้เท่าทันอย่างใกล้ชิด 2. ให้สถานศึกษาทุกแห่งกำหนดให้มีระบบการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไวจัดให้มีแผนเผชิญเหตุมีการฝึกซ้อมตามแผนเผชิญเหตุมีระบบข้อมูลการติดต่อหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ หากสถานการณ์ฉุกเฉินสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที 3. ให้มีการแจ้งเตือนไปยังนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาดูแลสุขภาพและเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นอย่างทันท่วงที 4. หากมีต้นไม้ขนาดใหญ่ใกล้อาคารอาคารเรียนหรือบริเวณโรงเรียนหรืออยู่ใกล้พื้นที่ป่าให้ตัดแต่งไม้ภายในโรงเรียนและจัดทำแนวป้องกันไฟฟ้าพร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้มาช่วยเหลือสนับสนุน 5. ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่สภาพที่มีความพร้อมและปลอดภัยสำหรับการใช้ไฟฟ้าอยู่เสมอ 6. หากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาใดที่สามารถอำนวยความสะดวกใช้เป็นสถานที่อพยพและศูนย์พักพิงชั่วคราวกรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขอให้ช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังความสามารถและเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินให้รายงานผลกระทบจากการประสบเหตุวาตภัยให้กับต้นสังกัดทราบทันที ในส่วนของมาตรการป้องกันภัยที่เกิดจากอัคคีภัยนั้นขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในสังกัดเฝ้าระวังความปลอดภัยและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันภัยที่เกิดจากอัคคีภัยดังนี้ 1. กระตุ้นเตือนให้นักเรียนผู้ปกครองและบุคลากรในสถานศึกษาตระหนักถึงภัยที่เกิดจากอัคคีภัยพร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยที่เกิดจากอัคคีภัย 2. ตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดอัคคีภัยอย่างสม่ำเสมอ 3. ควรปิดพัดลมปิดไฟถอดปลั๊กไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน 4. ผู้บริหารสถานศึกษาต้องให้ความสำคัญในเรื่องของอัคคีภัย 5. จัดให้มีเบอร์โทรศัพท์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายเพื่อแจ้งเหตุเมื่อเกิดอัคคีภัย 6. ติดตามสถานการณ์จากข่าวสารของทางราชการและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทางราชการภาคีเครือข่ายรวมทั้งชุมชนท้องถิ่น และ 7. ดำเนินการเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านภัยพิบัติธรรมชาติและด้านอาคารสถานที่ภายในสถานศึกษาและเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินให้รายงานผลกระทบจากการประสบเหตุอัคคีภัยให้กับต้นสังกัดทราบทันทีค่ะ